รายการพบสถาปนิกผมวิชัยจิตเสรี วันนี้เนี่ยนะฮะมันจะมาอธิบายเรื่องปัญหาในในส้วมโดยเฉพาะ ปัญหาในส้วมเนี่ยที่เกิดบ่อยๆคือเวลาเราชักโครกเนี่ยเสียงมันจะดังนะแล้วก็มีลมย้อนกลับเข้ามา แล้วก็บางทีก็มีกลิ่นมาด้วยเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยต้องสันนิษฐานเลยนะฮะว่าไม่มีท่อระบายอากาศนะฮะ วิธีการติดตั้งท่อระบายอากาศที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะในในในส้วมทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ต้องติดตั้ง หลังจากท่อชักโครกไปแล้วเนี่ยต้องมีท่ออีกท่อหนึ่งนะฮะเพื่อให้เวลาเราชักโครกแล้วเนี่ยน้ำสามารถไหลได้สะดวกไม่ตัน และกลิ่นก็ไม่ย้อนกลับมาไม่มีลมกลับมาด้วย นะฮะและจะให้ดีนะฮะอีกที่หนึ่งที่ควรจะมีก็คือที่ บ่อเกลอะตัวนี้ก็จำเป็นต้องมีท่ออากาศด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะท่ออากาศพวกนี้เนี่ย ควรจะอยู่ภายนอกบ้าน เพราะเวลาเรา ใช้ธุระเสร็จเรียบร้อยชักโครกทีกลิ่นมันก็จะออกไปด้วยลมก็จะออกไปด้วยถ้าอยู่ในบ้านมันก็จะเข้ามาในห้องเรานะฮะอันนี้ต้องระวังนิดนึงวิธีการติดตั้งต้องอยู่ภายนอกนะฮะและอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะเกิดได้นะฮะโดยสุขภัณฑ์เนี่ยมันจะมีบ่อ เป็นเป็นเป็นร่องเข้ามาเนี่ยนะฮะเป็นน้ำ ซึ่งเวลาเราชักโครกจะสังเกตดูถ้าสุขภัณฑ์ที่ที่ที่ complete ที่ดีเนี่ยมันจะมีน้ำหล่ออยู่ ไอ้น้ำตัวนี้มีประโยชน์นะครับ เพราะไม่ให้กลิ่นเนี่ยจากในส้วมเนี่ยนะย้อนกลับเข้ามาในในในสุขภัณฑ์ได้ในห้องเราได้ตัวนี้เนี่ยถ้าชำรุด น้ำตัวนี้ก็จะหายไป กลิ่นก็จะเข้ามาตลอดต้องสังเกตดูนะฮะถ้าไม่มีน้ำตัวนี้แสดงว่าสุขภัณฑ์ของท่านเนี่ยมีปัญหาแล้วนะฮะอาจจะต้องซ่อมหรืออาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้เพราะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็ดีไม่ดีน้ำจะ นองเข้ามาในในห้องด้วยนะแล้วก็พร้อมทั้งกลิ่นด้วยนะฮะ อีกอีกสำคัญอีกอย่างนะฮะเวลาเรา ติดตั้งพวกระบบประปาทั้งหลายเนี่ยนะฮะทั้งในส้วมในอ่างล้างหน้าหรืออะไรพวกนี้ควรจะมี stop valve ตัวนี้เนี่ยสำคัญนะฮะเวลามีปัญหาเนี่ยเราสามารถปิด นะฮะแล้วก็ซ่อมเป็นจุดๆได้ stop valve ก็คือก๊อกเล็กๆที่ปิดเปิดได้นะฮะตัวนี้อย่ามองข้ามนะฮะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยสมมุติท่านอยู่สี่ชั้นเนี่ยเวลามีปัญหาท่านต้องลงมาปิดปั๊มก่อนแล้วก็ขึ้นไปซ่อมเสร็จแล้วก็เปิดเหนื่อยครับนะฮะเราต้องปิดเป็นจุดๆสามารถซ่อมได้เปลี่ยนได้เพราะทุกอย่างเนี่ยมันมีอายุของมันนะอย่าลืม stop valve ตัวนี้สำคัญมาก ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะฮะเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการออกแบบบ้านเนี่ยสามารถปรึกษาเข้ามา inbox ได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอคลิปดีๆของผมได้ครับ